ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับน้ำฝนนะคะ ที่ช่อง YouTube นางพญาปลวกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมา how to ในลุคแต่งหน้าไวๆนะคะ เป็น everyday look นะคะ บอกว่าเอาใจสาวๆที่เป็นสาวนักศึกษาสาวออฟฟิศอะไรเงี้ยที่ต้องแบบเออเร่งรีบชีวิตเร่งรีบอะไรเงี้ยไม่มีเวลาแบบโบกทีละชั้นนมนานมากมาย คือเราจะเน้นในเรื่องของการแบบแต่งแล้วสวยได้จริง ใช้งานได้จริง ก็เป็น how to กันง่ายๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยค่ะ โอเค มาขั้นแรกนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเป็นนางเอกของเรื่องนี้คือน้องนะคะ Spell ซี ซี Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก กี่บวกเนี่ยสามบวก โอเค ก็สำหรับเจ้าตัวน้องนะคะนี่นะคะฝนเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบรู้จักอยู่แล้วแหละ เพราะว่าน้องนะคะเขาก็มีแบบครีมโลชั่นอะไรเงี้ยดังมากมายนะสำหรับอันนี้เขาก็ได้มาออกมาเป็น ซี ซี Cream นะคะ ซึ่งเจ้า ซี ซี Cream นี้นะคะก็คือจะรวมทุกอย่างไว้ในอันเดียวกันครีมบำรุงครีมกันแดด makeup base สารบำรุงผิว แล้วก็รองพื้นเบาสบายไม่หนักหน้านะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ makeup ติดทน ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี นะคะ แล้วก็บำรุงผิวไปด้วยในตัวนะ คือรวมในตัวเดียวคือมันทำให้แบบชีวิตง่ายและไวขึ้นโอเคก็เดี๋ยวมาทาเนื้อให้ดูนะคะ คือเนื้อเขาจะเป็นแบบสีขาวนะ คือวนๆๆไปสักพักหนึ่งแล้วสีมันจะกลืนเข้าไปกับผิวปาดแล้วแบบลื่นไม่เหนียวเลยนะ แบบ เนื้อมันละเอียดอะมันเนียนอะเห็นปะสีมันจะแบบขาวกระจ่างใสขึ้นแล้วคือสมัยเนี้ยเทรนด์การแต่งหน้าแบบเบาๆอะไรเงี้ยกำลังมาแต่งมันไม่แต่งอะไรเงี้ยนะก็แต้มไปเลย เนื้อมันจะละเอียดกว่า ซี ซี ที่เคยลองมานะอันนี้มันแบบเออเนียนเนียนมาก สำหรับในส่วนของส่วนผสมนะคะเขาก็จะมีแบบเมือกหอยทากมันจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมผิวที่แบบเออมันเสียๆเงี้ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็คือทาได้เลยนะวันนี้ไม่ทารองพื้นนะคะเพราะว่าจะทาให้ดูว่าเออทาเสร็จแล้วมันเป็นยังไงไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะประหยัดเวลาในการแบบทาหลายขั้นตอนอะไรเงี้ยจบเลยซองเดียวเห็นปะเออเนี่ยที่ทานะมันก็จะแบบ ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้นเมื่อกี้ถึงไหนละถึงเมือกหอยทากเมือกหอยทากก็จะช่วยซ่อมแซมผิวนะคะแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระนะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าด้วยคือสมัยนี้ต้องแบบ เอ่อพวกทาหน้าให้มันจะแบบผสมพวกสารบำรุงไปด้วยในตัวนะมันจะได้แบบชีวิตง่ายขึ้นไวขึ้นแล้วก็มีอัลฟาอาร์บูตินนะก็จะช่วยในเรื่องขาวกระจ่างใสนะคะพวกรอยกระจุดด่างดำอะไรเงี้ยคือแบบบำรุงไปเลยในตัวคือทาแรกๆมันอาจจะขาวก่อนนะแล้วสักพักมันจะแบบปรับสีให้แบบเข้ากับผิวของเรานะมันก็จะแบบไม่ได้ขาวมากตัวนี้เขาจะมีสารสกัดจากดอกกุหลาบนะคะจะช่วยในเรื่องของทำให้รูขุมขนกระชับคือสีผมฝนมันอาจจะแบบทำให้หน้าดูแบบ <laughs> ขาวออร่ากว่าจริงนิดนึงนะ โอเคค่ะ หลังจากแบบว่าทาแล้วรอมันซึมเข้าผิวแป๊บหนึ่งนะ เราก็จะรู้สึกว่าคือมันเบาหน้ามากๆ แล้วมันก็ปรับให้หน้าดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ตัวเนื้อครีมมันจะเป็นแบบสีขาวก็จริงโปร่งแสงก็จริงแต่แบบด้วยความว่ามันจะปรับผิวให้มันดูแบบขาวขึ้นอะไรเงี้ยเออคนที่แบบผิวคล้ำๆอาจจะแบบไม่เหมาะกับตัวนี้นะเออแล้วมันก็คุมมันด้วยนะ ต่อมาในส่วนของแป้งนะคะ วันนี้ใช้เป็น Canmake Marshmallow นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสี เอ็ม โอ นะคะ สีโม ก็ตัว ซี ซี เบาแล้วก็แป้งก็ต้องเบาตามไปด้วยนะคะ ก็ปะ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 ไป ถ้าใครเป็นสิวนะคะสำหรับเจ้า ซี ซี น้องนะคะสเปรย์วันนี้นะ มันก็ไม่ได้ปกปิดมากนะ ก็ยังจะเห็นรอยสิวอยู่ แต่คือมันจะช่วยในเรื่องของให้ผิวดูกระชับดูปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใส แล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องอาใช้คอนซีลเลอร์เก็บรอยก่อนนะ แล้วค่อยทาอันนี้อีกที ต้องไปแบบเร็วๆ จำลองสถานการณ์ว่าเรารีบแต่งหน้าในตอนเช้า เหมาะมากจริงๆค่ะ เจ้า ซองนี้นะคะ กับน้องๆนักศึกษาหรือพนักงานออฟฟิศตอนเช้านะคะ ที่จะต้องไปทำงานกันแต่เช้า สมัยนี้ผู้หญิงนี่ต้องแบบ working woman จริงๆนะ เร็วก็ต้องเร็วหน้าก็ต้องแต่งงานก็ต้องทำโอ้ย มันเป็นยุคที่แบบผู้หญิงเก่งเท่านั้นที่จะอยู่ได้นะ ไม่เหมือนแบบยุคสมัยพ่อแม่นะเออสวยๆเลี้ยงลูกขูดมะพร้าวอะไรอย่างนี้แล้วผู้ชายก็เอ้ย น่ารักอะเธอขอแต่งเป็นเมียได้ป้ามาต่อกันที่งานคิ้วนะคะ ก็ใช้เป็น Heavy Rotation นะคะของ Kiss Me ไปลองหาที่เคาน์เตอร์ได้คือชอบตรงที่ว่ามันมันมีหลายเฉดแล้วมันก็ทาตาได้ทาคิ้วได้ แล้วก็รวดเร็วว่องไวนะคะ อันนี้ใช้สีอ่อนนะ คิ้วไม่ต้องตั้งใจมากก็ดูเป็นสาวแบบน่ารักไปอีกแบบดูแบบเกาๆเซอร์ๆอะไรอย่างนี้นะ เราก็ไปทำงานแบบเซอร์ๆนะอ่ำอ่ำอ่ำไม่ใช่เซอร์ถุนนะคะ แบบว่าเซอร์สาวเซอร์ที่แบบว่าดูฟุ้งๆแต่น่ารักอะไรเงี้ย ฟุ้งในที่นี้ก็ไม่ใช่ฟุ้งซ่านอีกนะคะ ฟุ้งแบบคิ้วฟุ้งๆนะคะ ต้อง speed นิดนึงนะ คือแบบเพื่อความรวดเร็วในการตื่นไปเรียนไปทำงานของเราตอนเช้า แต่เราก็ยังจะแบบสวยๆใสๆงานตานะคะ เผื่อใครไม่มีเวลาก็ต่อเลยนะ ก็แถวๆนี้แหละ เออผสมผสมกันไป ให้แบบตาดูมีมิติ หรือบางคนไม่ชอบทาก็ไม่ต้องทานะจะได้ไวๆ แต่บางคนแบบเปลือกตาค้ำอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบทานิดนึงอะไรอย่างงี้ มันจะได้แบบดูไม่ไม่ดำมาก ทั้งที่จริงไอ้ที่มันดำอ่ะไม่ใช่สีอายแชโดว์นะ สีตาเราเอง <laughs> นี่แหละเนาะเวทมนต์แห่งเครื่องสำอาง ปลุกผีให้กลายเป็นคนได้นะคะ ก็ประมาณนี้จะดูแบบ เปลือกตาธรรมชาติธรรมชาติดูแบบไม่ได้ อดนอนอะไรเงี้ยดูแบบสุขภาพดีอ่ะเท่านี้แล้วกันเนาะก็บล็อกภูเขาตามที่บอกไปนะคะนี่เป็นพื้นฐานในการแต่งหน้าที่แบบไวๆไปก่อนนะขนตาเนี่ยที่ไปต่อมาเนี่ยนะคะมันทำให้แบบชีวิตดูไวขึ้นดีขึ้นคือทุกวันนี้ตื่นมาแบบเออไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยอะคือล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมก็แปรงๆเซ็ตๆก็ได้ละก็ไปอ่านรีวิวกันได้นะคะในเว็บนางพญาปลวกเป็นรีวิวแบบเกี่ยวกับการต่อขนตาทีนี้มาในส่วนของงานดั้งนิดนึงเพื่อให้ความแบบดูมีมิติดู bright นะก็ใช้ตัวนี้ Canmake Nose Shadow Powder นะคะก็จะมีทั้งไฮไลท์และ shading นะคะเราก็ไล่ๆไป คนที่แต่งหน้าคล่องแล้วคือจะแบบ สะบัดสะบัดไปก็ก็เสร็จแล้วอะ่ะเออเพราะเรารู้เบ้าหน้าเราว่าแบบเติมตรงไหนอะไรยังไงบ้างไฮไลท์ไฮไลท์แต้มไปในตามส่วนที่แบบอยากให้หน้ารับแสงนะคะก็ให้มันดูแบบออร่ามากยิ่งขึ้นใครมีใต้ตาก็อาจจะแบบใต้ตาได้นิดนึงให้แบบตาดูขาวกระจ่างใสนิดนึงต่อไปก็จะเป็นงานแก้มนะคะเป็น Canmake Cheek and Bronzer นะคะนี่ก็จะเป็นแบบตลับดูโอนะพกพาง่ายสองอัน มีทั้งปัดแก้มแล้วก็ bronzer นะคะเราก็ใช้ไปเลยในตลับเดียวกันไวๆ ว่าตอนเช้ารีบอะไม่มีเวลาแบบจะมาคิดมากสีอะไรดีมัวเลือกอยู่นั่นก็หมดเวลาก็ปัดไปค่ะปัดไปตาม แนวตะเข็บชายแดนของแต่ละคน แดนแบบไหนก็ปัดรอดสีอ่อนๆนะคือทาแล้วแบบน่ารักอยู่แล้วเออรอดนะอันนี้ก็ไปลองดูได้เบอร์ศูนย์หนึ่ง ก็ใช้อันนี้ เราก็ยังต้องการความคมของใบหน้าอยู่แล้วก็จะเฉดตามกรอบหน้า เหมือนลวกก๋วยเตี๋ยวต้องแบบลวกไวๆทำเวลาอืม อืมอืมเสร็จไหมเสร็จสวยโอเคต่อไปต่อไปอะไรดีติดติดที่แบบทำอะไรเยอะๆต่อไปเป็นงานปากแล้วกันเนาะสีของ Maybelline เป็นสีนูดนะคะเก้าศูนย์สองนะอันนี้แท่งนี้ โอ้สวยงาม อืมก็จะไปเบาๆนูดๆแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครอยากแบบเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็อาจจะใช้สีที่แบบดูเข้มขึ้นแต้มกลางปากนะคะอันนี้เป็น J.Cat Lip Satin นะคะสีชมพูนะคะก็เป็นเนื้อซาตินแล้วเราก็จะแต้มกลางปาก แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนิดนึง คือใครชอบสีส้มก็เอาสีส้มมาทาได้สีแดงสีอะไรเงี้ยก็ผสมได้หมด หรือถ้าชอบสีนูดก็สีนูดอย่างเดียวก็ได้มาต่อกันที่งานตานะคะก็ใช้เป็น Lifeford นะอันนี้ก็จะเป็นแบบเมจิกเพนๆแบบนี้มันก็จะไวและแห้งเร็วก็กรีดเอาตามใจชอบนะจะแบบหางตกหางตั้งก็แล้วแต่ คือมันจะแห้งเร็วกว่าแบบจิ้มจุ่มแต่ว่าราคามันก็อาจจะแบบเออสูงกว่าจิ้มจุ่มหน่อยนึง วันนี้เขียนหางตกแล้วกันโอเคเร่งมืออีกหนึ่งข้าง โอเค ก็ไปกันแบบยุ่งๆเซอร์ๆนะคะ อย่างที่บอกเทรนด์สมัยนี้เขาจะฮิตแบบผมให้แบบดูแบบไม่ตั้งใจมากนะดูดูดูแบบว่าเซอร์ๆนิดนึงอะไรเงี้ยเออก็จะไปประมาณนี้ ทีนี้ก็จะเซ็ตขนตานิดนึงนะคะ คือจะแบบเขาจะมีแปรงมาให้นะ เราก็ปัดๆเอาพวกแบบฝุ่นๆอะไรเงี้ยออกนิดนึง แล้วก็ช่วยให้ขนตามันแบบเรียงเส้นตั้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็เซ็ตผมนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นคนชอบยุ่งๆแบบนี้เหมือนกันก็ก็ไปแบบนี้เลยก็น่ารักดีนะคะ แบบสไตล์เกาหลีเกาหลีด้วยอะไรอย่างนี้ จริงๆเราก็แฝงความแบบเขาเรียกอะไรอะเราเป็นคนผมหยักโศกอะไรเงี้ยพอเราทำผมยุ่งๆแบบนี้มันก็ดูแบบเออเป็นสไตล์อะไรเงี้ยแต่จริงๆเปล่าหรอก <laughs> ผมหยิกอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไปประมาณนี้นะดัดแปลงเอานะคะ ให้มันแบบดูแบบ พองๆดูแบบคาวาอี้ได้ดูแบบโคเรียได้ก็แล้วแต่เส้นผมแล้วก็ทรงที่ตัดกันมานะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะกับน้องนะคะ Spell ซี ซี Cream นะคะ ในราคา สามสิบเก้า บาท ทำไมต้อง hardcore ขนาดนี้ คือตื่นเต้นไง เพราะว่าแบบ เฮ้ยแก คือ สามสิบเก้า บาท หน้าตาซองๆแบบนี้ แต่งหน้าได้แบบนี้ ได้หนังหน้าแบบนี้ ไม่ธรรมดานะคะ คิดว่าคลิปนี้คงเป็นรีวิวและ how to นะคะ ให้แบบเห็นกันจะๆนะว่าเออทาแล้วมันได้ประมาณนี้ใครอยากสนใจนะก็ลองดูได้ หรือว่าจะไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ขึ้นได้เลย ติ๊งๆน้องนะคะ Natural นะคะ หรือจะไปดูใน ไอ จี ซี อี โอ underscore น้องนะคะ ติ๊งติ๊งก็อย่างที่บอกว่าสมัยนี้คือแบบชีวิตมันรีบอะมันก็ต้องการอะไรที่แบบลงตัวตอบโจทย์ราคาถูกอะไรอย่างนี้เออก็หลากหลายกันไปนะคะ วันนี้ก็คิดว่าคงถูกใจสาวๆที่ต้องการความเร็วสวยใสเบาหน้า แล้วก็คุมมันราคาประหยัด <laughs> ไปลองดูนะคะ ก็สวยงามประมาณนี้โชว์ผิวโชว์ผิว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวยๆนะคะสวัสดีผมทำไม เสร็จไปแล้วเลยลีลาเยอะนิดนึง โอเค บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวยได้ดูแต่ตามืออย่าต้องนะ เดี๋ยวของจะเสียเราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วยลุคนี้คือไปปาร์ตี้ได้ ไปกินข้าวได้ คนโสดก็ไม่ต้องเสียใจสวยเฉยๆ หน้าตาดีไปวันๆก็ได้